สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ป่าเอสรถเก่าแต่ยังเก่าอยู่ทางช่อง ANNA รถบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้มีรถ ห้า ประตูมารีวิวนำเสนอ สำหรับสาวกแจ๊สคงจะชอบและถูกใจนะคะ แจ๊สนี่ราคาเขา จะตึงอยู่ตลอดเลยเนาะเขาเขาเป็นรถฮอตฮิตนะคะ ราคาก็ตึงนะคะ คนซื้อก็ตึง หน้าตึง <laughs> เออเป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ ราคาเขาก็เลยจะตึงๆอยู่ สภาพดีๆก็จะ ราคาเขาก็ยังได้ราคาอยู่เนาะ สำหรับคนที่ชอบก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่า Honda Jazz คันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่ กลับมาเก๋าอยู่เช่นเคยนะครับเพราะว่าหมดโปรโมชั่นป๋าเอสรถเก่าเก้าเก้าเก้าแล้ว นะครับหมดโปรโมชั่นแล้วเดือนเกิดผมเดือนมีนาปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งปีนี้เป็นปีแรกแต่ถ้าใคร อยากให้ป๋าเอสจัดอีกเม้นมาทักทายมา เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์จัดให้อีกนะครับ รถที่จะมารีวิววันนี้เป็นรถ Honda Jazz ตัวแรก บอกแจ๊สตัวแรกแล้วกันนะครับรหัส จี ดี บางคนก็ไม่ค่อยรู้จักบอกแจ๊สตัวแรก Honda Jazz ตัวแรกล่าสุดเอามาเมื่อสัก สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ หาอยู่ตลอดนะครับเพราะผมเนี่ยชอบรุ่นเนี้ย ไม่เป็นไรใครไม่เอาอ่ะผมใช้ผมใช้อยู่เพราะผมชอบนะครับหาอยู่ตลอด นะครับ หาอยู่ตลอด ผ่านตา ผ่านมือ ผ่านสายตาที่ในการดูผ่านมือในการขับมา ตั้งแต่ สิบกว่าวันเนี่ย ผมเกือบยี่สิบคันอะ เกือบยี่สิบคันนะครับที่ผมไปดูมา ไม่ผ่าน ได้แต่ผ่านตาผมเฉยๆแต่ไม่ผ่านใจผมไม่ผ่าน ในการขับขี่ มีผ่านเข้ารอบมาอยู่คันเดียวคันนี้ นะครับ รถที่ผมพูดถึงวันนี้คือ Honda Jazz คันนี้คือปี สองพันสี่ เป็นรถมือเดียวเดิมทั้งคันเลยเป็นรถคนมีอายุใช้หกสิบกว่าใช้ เดิมทั้งคันเลยคันนี้นะครับเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยว่ารถคันนี้เป็นเครื่อง I D S I ไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วไมล์ไม่ถึง สองแสน ด้วยคู่มือการใช้ครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูมาดูกันครับ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
อ่าเรามาเริ่มดู Honda Jazz กันเลยนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสี่ รถมือเดียว สีเทานกพิราบ ตำหนิมีบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มีบ้างเล็กน้อย เศษหินเล็กๆน้อยๆนะครับ หินเล็กแต่เดิมบาง เดิมบาง นี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ตำหนิสีให้ดูนะครับ แต่โดยรวมเนี่ย สวย ไฟเป็นไฟเดิมไม่เคยเปลี่ยน เพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมขัดให้สุดๆแล้วนะ เต็มที่แล้วนะครับ จนช่างบอกว่ามันเป็นข้างใน เป็นข้างในละนะครับ สีสวยละ ถ้าให้ดีเนี่ย ผมว่าเนาะ ไฟทั้งใหม่ก็สวยเลย อันนี้ นี่ เดิมบางเนี่ย นี่ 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 มาดูตรงนี้ครับ จะมี จะจะมีบ้างนะครับ สี เขาก็แต้มไว้ แต้มเพื่ออะไร บางทีมันเป็นรอยขีดรอยข่วนแต้มเพื่อไม่ให้เป็นสนิมนะครับ นี่ นี่ความบาง คันนี้เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ ดิสคู่หน้า พอเป็นรถคนมีอายุคนเดิมๆเนี่ย มันมาเดิมๆแบบไหนเขาก็ทำเดิมๆ แต่บางคนก็เนาะ เป็นตัวอะไรเขาก็แต่งๆหน่อยใส่สปอยเลอร์ แต่ตัวนี้ไม่มี เป็นเดิมทั้งคันเลยนะครับ เดิมทั้งคันเลย ยางคู่หน้ายังดีอยู่แต่ปียี่สิบ แต่คู่หลังหมดละ ถ้าให้ดีผมแนะนำเปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่านะครับ ยาง ฟิล์ม ฟิล์มด้านข้าง ทั้ง ทั้งสี่ด้านนี่ก็เริ่ม เริ่มหมดสภาพ แต่ข้างหน้ากับข้างหลังใช้ได้อยู่ ถ้าให้ดีก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยน ส่วนสีรอบคันผมให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความบาง ความยังเงาของเขานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีน้ำท่วม ถามว่าชนเล็กๆน้อยๆ อย่างนั้นน่ะ มีบ้าง พอรถอะผมดูแล้ว ต้องมีผ่านการทำสีมาแล้วครับ พอเป็นรถห้าประตูฮัทแบ็กก็เปิดข้างหลังดูกันนะครับ นี่พื้น พื้นรอง โอ้ยังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะ นี่ เครื่องมือแม่แรงอยู่ในนี้นะครับ นี่ยางอะไหล่รอยกาวอยู่ สีเดิมเลยเนี่ย โอ้เดิมๆเลย เดิมๆหมดเลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีรอยเจาะแก๊สแน่นอน เพราะว่าช่องผมจะไม่เอารถเคยติดแก๊สมาหรือติดแก๊สครับ เบาะพับได้ พับได้เรียบเลยนะครับ การพับก็คือเราเลื่อนเบาะหน้าไปให้สุดก่อน แล้วเราพับเอาหัวเนี่ยเอาไว้ใต้เบาะ แล้วก็เลื่อนเบาะลงมาพับเรียบไปเลยได้ นอนสองคนตัวไม่ใหญ่นี่ นอนได้สบายหรือเอาไว้ขนของ ยิ่งถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้ขนขนของอะไรมากเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ แจ๊สเนี่ยขนของได้เลยนะเนี่ยขนของได้เลย ที่มันลงอย่างนี้ก็คือที่ผมบอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ นี่นะ แล้วเราก็เลื่อนกลับมานะครับ นี่ เราเลื่อนกลับมาเนี่ย อันนั้นก็เหมือนกันทำเหมือนกันแล้วมันจะเรียบ ปูที่นอนนอนได้เลยอันนี้นะครับมาดูภายในกันครับนี่ดูเบาะหลัง สะอาดมากเบาะหลังนี่ผมดูแล้วแทบไม่มีคนนั่งเลย นะครับ นี่โอ้โห นี่ ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับคันนี้เอามาจากเจ้าของ คันนี้ยังไม่ได้ทำอะไร นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเพราะภายนงภายในของเขานี่สะอาด สะอาดโอ้ จะว่าฟอกมามันก็ต้องมีรอยนะครับต้องมีรอยบ้างแต่นี้มันมันเหมือนว่าเบาะเบาะหลังนี่แทบไม่มีคนนั่งเลยนะผมดูละแทบไม่มีคนนั่งเลย นี่ ดูโอ้โห นะครับนี่ครบหมดตัวนี้ ไม่ไม่มีแอร์แบ็กนะครับไม่มีแอร์แบ็กนะครับ ไม่มีแอร์แบ็กเป็นตัวรองท็อปโอ้ดูสิ นี่คู่มือการใช้สำคัญนะเนี่ย รถเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเอ็ดปี นี่ยังอยู่นี่ก็คือโอเคเลยนะ สมุดคู่มือการใช้ยังอยู่เนี่ย เก็บไว้ดีๆนะครับเก็บไว้ดีๆนะใครมาขออย่าไปให้นะครับมีราคานะเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นพันๆนะครับผมบอกได้เลย นะครับส่วนรถของผมทุกคันนะครับต้องมีเล่มมีเล่มพร้อมโอนพร้อมชุดโอนนะครับนี่ชุดโอน
เปิดมากเลยดู
นะครับจะต้องมีหมดชุดโอนมีหมดนะครับ มีหมดนะครับมีหมดจุด
พอแล้วอย่าเปิดเดี๋ยวโดนลบนะคือ
เฮ้ย
ไม่ให้โชว์เอกสาร
อ๋อ
มันเป็นกฎของ
นี่นะครับ
แต่อาจจะไม่ได้โชว์บอก
ไม่
บอกด้วย
ครับผมไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรมากก็คือว่าชุดชุด
เดี๋ยวโดนลบออกจาก YouTube ค่ะ
ครับเพราะว่าชุดชุดโอนมันเรามีหมดนะครับไม่ไม่ต้องห่วงแล้วเรารับประกันการโอนด้วยนะครับรถผิดกฎหมายเราไม่เอามานะครับ กุญแจมีสามดอกเลยนะครับมีสามดอกเลย สามดอกแอร์เย็นครับแอร์เย็นมากวิทยุเดิมๆเลยนะครับ วิทยุเดิมๆใช้ได้เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย นะครับนี่ช่องเก็บของ เก็บของนะครับอันนี้ที่ชาร์จอะไรได้หมดนะครับ นี่โอ้โหสภาพเขายังโอเคเกียร์เป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ซี วี ที เวลาเติมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นี่ขอให้เป็นของ Honda ซี วี ที นะครับอ่ะมาดูไมล์กันสิ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยกว่าโลนะครับ โอเคนี่นี่เกียร์นี่ปรับที่พวงมาลัยได้นะครับโหมดปรับพวงมาลัยมีให้ใช้ได้ผมลองแล้วแต่แนะนำว่าถ้าใครไม่เคยใช้อย่าไปใช้นะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแต่ก็โอเคถ้าใช้เป็นอยากใช้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยอ่ามาดูลองดูแผงประตู เดี๋ยวรอยก็มีบ้างนะครับนี่ยิ่งด้านคนขับเนี่ยนะการตามการใช้งานของเขาเนาะ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงครบหมดนะครับ ขึ้นลงของปรับข้างกระจกปรับข้างปรับได้นะครับซ้ายขวาปรับได้แต่แจ๊สนี่ไม่ว่าจะรุ่นท็อปขนาดไหนแจ๊สรุ่นแรกจะไม่มีกระจกพับถ้าท่านไปเห็นเอ้ยบางคันพับได้นั่นเอาเขาเอาของตัวนอกมาเหมือนที่ผมเคยเอามาอยู่คันหนึ่งนะครับอ่ะนี่ดูภายในเขา โอ้โห เพดงเพดานสะอาดนะครับ สะอาดมากเลยภายในเนี่ย มาดูห้องเครื่องกันครับ อ้าวห้องเครื่องนี่ นี่ นี่เดิมๆเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ เกอร์ยังอยู่เลยนะครับ เดิมเลยนี่ นี่เพจเพิดอยู่ครบหมดนะครับ นี่บาร์โค้ดยังอยู่เลยเห็นไหม นะครับอยู่เดิมๆไม่มี ไม่มีกระแทกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเครื่องเป็นเครื่อง I-DSI นะครับ ไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ นี่ครับ โอ้ นี่ อัตราการกินน้ำมันนะครับที่ผมเคยเอามาหลายคันแล้วเนี่ย สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรทางไกลเนี่ยนะครับขับได้แน่นอนสำหรับ ผมแล้วก็การขับขี่ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแต่ผมน่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดผมยังเคยทำได้นะครับแต่ถ้าในเมืองก็ลดหลั่นลงมานะครับแล้วแต่ในการขับขี่น้ำมันเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้าได้สองอย่างนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Jazz น่าใช้นะครับรีบจับจองกันเลยครับ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรีบจับจองกันเลย ราคาแบบนี้นะครับท่านเอาไปเนี่ย ใช้อีกปีสองปีเนี่ย ขาดทุนนิดหน่อยถ้าท่านจะปล่อยต่อ และยิ่งถ้าท่านจะปล่อยนึกถึงผมก่อน Honda Jazz เนี่ยนะครับนึกถึงผมก่อนอาจจะปล่อยคืนกลับมาเนี่ยนะครับคุยกันได้ ผมรับซื้อเพราะว่าผมบอกได้เลยยิ่งเก่ายิ่งมีราคา นะครับ อย่าลืม ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เบอร์นี้ทักทายทักไลน์กันมาได้ป๋าเอสรถเก่า แต่ยังเก๋าอยู่วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ